คือเราคิดอะไรไม่ออกอะกับการขอบคุณเพราะเรามองโลกในแง่ลบอยู่เข้าใจปะ
นั่งถอนหญ้า มีความสุขที่ได้ถอนหญ้า
แล้วมินก็เลยตอบพี่แอร์บอกว่าลองมีความสุขอยู่กับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวดูสิ
ถูก
แล้วตอนนั้นพี่ตอบว่าอะไรวะไม่ได้
หรอมันง่ายขนาดนั้นเลยหรอฉันก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเธอก็ลองแกล้งบ้าดูสิทำแบบเออเอออองอองเออเออออไปตามมันอะ เรามาต่อกันเลยนะจ๊ะ ก็คือว่าจะถามพี่บีต่อแหละว่าพี่บีเริ่มรู้ตัวตัวเองเมื่อไหร่ที่แบบว่า
อืม
เริ่มหัดที่จะมีความสุขกับตัวเองอะ
เอาแบบจริงๆเลยนะ ประมาณ2 อาทิตย์เองคือ2 อาทิตย์แบบก่อนหน้านี้เพราะว่าจริงๆได้คุยกับแอร์
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้เหรอเดี๋ยวก่อนนะวันนี้
14 หรือ 15 15
15ป่ะ 15แล้วใช
15 มีนา 68เมื่อ2
่
อาทิตย์ที่แล้วก็คือต้นเดือน
ใช
เออ่
อ่า
คือ คือ แล้วจุดฉุกคิดเนี่ยคือสำคัญมากเลยนะ
อือหือ
จุดแค่คำว่าฉุกคิดอะ คือพี่เริ่มมารู้จักตัวเองเพราะว่าที่คุยกับแอร์เนาะแล้วแอร์ให้ทำก็คือให้เขียนสองสิ่งสิ่งแรกก็คือความรู้สึกของตัวเองจริงๆเลยเอา
อืม
อือหือ
แบบจริงใจลบความ ตอนที่เขียนอะคือลบความคิดออกเลยนะ
อือหือ
เอาความรู้สึกใช้อะใช้ความรู้สึกอย่างเดียวเลย
อือหือ
เออแล้วเขียนออกมาเลยว่ารู้สึกอะไรบ้างอืม
อ่ะ คืออย่างนี้เดี๋ยวแอร์จะเล่าเพิ่มเติมก็คือว่าด้วยความที่แอร์เคยใช้วิธีนี้มาก่อนในการเหมือนฝึกจิตใจเพราะว่าให้ใครมารับฟังเราก็เราก็ไม่กล้าเล่าทั้งหมดอยู่ดีแม้กระทั่งสามีเราหรือคนรอบข้างถูกปะแม้กระทั่งเพื่อนเราก็ไม่กล้าเล่า
อืมใช่ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แอร์ก็เลยให้บีทำสองอย่างก็คือหนึ่งเขียนขอบคุณตั้งแต่เช้าเลยตื่นมาก็มีอะไรก็ขอบคุณหมดอะตื่นขอบคุณที่ได้ตื่นมาขอบคุณที่เจอพ่อขอบคุณที่มีบ้านหลังนี้ขอบคุณที่ได้ยังมีงานทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย และอีกอันหนึ่งที่ให้บีเขียนก็คือเรียกว่า
อืม
mental เป็นเชิงจิตใจอะไรที่มากวนจิตใจเราแม้กระทั่งน้อยเยอะใหญ่เล็กอะไรก็แล้วแต่เขียนเลย
เขียนหมดทุกอย่าง
ล
ใช่
องแชร์ได้ไหมว่าคร่าวๆเรื่องที่เขียนเนี่ยมันมีเรื่องไหนที่มัน เขียนบ้าง
มันน่าแปลกมากแล้วสิ่งที่เขียนอะมันสะท้อนมากเลยนะแอร์เราเขียนแต่เรื่องลบๆเว้ย ไม่เขียนเรื่องบวกเลยสักอย่างอย่างเช่น
เช่น มีเรื่องอะไรบ้าง
ว่าวันนี้เราคุยกับเพื่อนร่วมงานคนนี้เรารู้สึกอึดอัดใจมากเลย อึดอัดใจแบบ คือบางอย่างอะมันบางสิ่งที่เขาพูดมันไม่ได้เกี่ยวกับเราตรงๆด้วยซ้ำนะแต่แค่เราอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วมันเป็นคำพูดที่ไม่น่ารักละกัน แล้วเราก็รู้สึกอึดอัดใจอันที่สองมันแปลกนะแล้วทุกอย่างที่เขียนอะอันที่สองเราก็เขียนว่าวันนี้เราคุยกับอ่ะบางทีมันก็เป็นคนในครอบครัวเนาะเราคุยกับคนในครอบครัวคนนี้เขาทำสิ่งนี้ซึ่งเรารู้สึกเราไม่โอเคมากๆเลยกลับกลายเป็นว่าณวันนั้นนะที่มูดหรือว่าอารมณ์เราแบบ negative อะทุกอย่างที่เราเขียนคือ negative ทั้งหมดเลย เออ คือแบบโอ้แล้วแปลกตรงที่ว่าพอเราเป็น negative ทั้งหมดเลยปุ๊บเราก็มา เอะใจว่าแบบเฮ้ยทำไมเราเป็นได้ขนาดนี้วะ มันมานั่งเอะใจว่าโหเราเขียนยาวนะยาวเป็นหนึ่งหน้ากระดาษเลยนะ แล้วในหนึ่งหน้ากระดาษนั้นอะ
อืม
อืม
ไม่มีอะไรที่เป็น positive เลย
อืม
ไม่มีเลย มีแต่ความมันเหมือนแบบพอเรามองโลกในแง่ร้ายแล้วอะ มันมองเห็นแต่ในแง่ลบทั้งหมดเลยมองใครก็เป็นลบมองใครก็เป็นลบเรามองเห็นบวกไม่ได้เลยแต่ว่าไอ้การขอบคุณอะมันดีนะ มันสะท้อนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพอเราเขียนขอบคุณอะมันจะเป็นการฝึกให้เรามองในแง่บวก เพราะว่าเรากำลังต้องขอบคุณบางอย่างถ้าเรา negative กับบางอย่างเราจะพูดคำว่าขอบคุณไม่ออก เอาจริงๆป่ะถ้าสมมติว่าเราไม่เห็นคุณค่าในการมีชีวิตอะเราจะเขียนคำว่าขอบคุณที่เรามีชีวิตไม่ได้ เข้าใจใช่ปะ
อืม
เราก็เลยรู้สึกเฮ้ยการเขียนขอบคุณมันก็ดีเว้ยมัน contrast มันกำลังลบล้าง หนึ่งหน้ากระดาษที่เรา negative อยู่
อื
เข้าใจใช่ปะ
อ
ม
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอ๋ออันนี้นี่เองที่เขาเรียกว่าการมองโลกในแง่ดี
ืม
เพราะว่าเรายังอยู่ในสถานการณ์เดิมถูกปะสถานการณ์เราไม่ได้เปลี่ยนนะ
อ่าฮะ
แต่แค่ว่าตอนกลางคืนเราเขียนลบตอนเช้าเราเขียนบวก แล้วพอเราเขียนบวกปุ๊บมันทำให้รู้สึกว่าเออในเมื่อมันมีสิ่งดีๆนี่หว่า มันมีสิ่งดีๆอยู่กับเรานี่หว่าแต่ว่าถ้าเราไม่ฝึกเขียนขอบคุณอะเราไม่รู้เลย
อืม
จริงๆนะอันนี้คือแบบอันนี้คือจริงๆพอเราเขียนขอบคุณปุ๊บใช่ป่ะเราก็เลยกลับมามองว่าไอ้สิ่งที่เราขอบคุณมันโคตร easy เลยโคตรง่ายเลยคือแบบว่า คือเราคิดอะไรไม่ออกอะกับการขอบคุณเพราะเรามองโลกในแง่ลบอยู่เข้าใจป่ะเราขอบคุณอะไรไม่ได้เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าตอนที่เราเขียนนะเราใช้ใจเขียนนะเราไม่ใช้ความคิด
เออ อ่า
เราไม่ใช้ความคิดเลยเราต้องแยกก่อนว่าใช้ความรู้สึกล้วนๆเลย ดังนั้นอย่างที่เราบอกว่าเราขอบคุณตื่นมาเงี้ยขอบคุณที่เรายังตื่นมาเว้ยขอบคุณเพราะเราไม่รู้เรามองอย่างอื่นไม่ออกไงเราขอบคุณที่เรายังมีชีวิตเว้ย เออเราขอบคุณที่คนนี้ แบบ
อืม
คุยกับเรานะณวันที่เราแบบเหนื่อยล้าและอ่อนแรงที่สุดแล้วอะคือจริงๆร่างกายเราไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรเลยนะแต่ใจแม่ง
อืม อืม
อืม
โคตรป่วยเลยอะ ใจป่วยมากจนมันเหนื่อยจนแบบไม่อยากทำอะไรอะเออนอนเท่าไหร่ก็ไม่เคยพออะ
อืม
ต้องเป็นแบบนั้นอะ
อ
อืม
ื ม
เป็นคนระดับนั้นเลยนะแล้วถึงขนาดว่าหลังๆนี่เครียดซะจนแบบว่า แบบ พอจะนอนแล้วแบบ ใจมันสั่นกายมันสั่นอะ
อืม
มันเหมือนแบบมันเหมือนจะนอนไม่ได้อะ
อ่า
เออ
แล้วก็หลับไม่สนิท
ใช่มันเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่การขอบคุณอ่ะมันจะดีว่าแบบว่า
อืม
คือใน หลักๆกับเรื่องของการนอนมันมาจากเราเครียดใช่ไหมเราเครียดมาจากการที่เรารับ negative ที่เราบอกเราเขียน negative เป็นหน้ากระดาษแล้วการขอบคุณอ่ะมัน contrast กันแล้วมันทำให้เราเห็นสิ่งดีๆมากขึ้นสิ่งดีๆได้ง่ายขึ้นอ่ะมัน คือเรามองเรื่อง มันเหมือนเรากำลังขยาย ไอ้จุดที่มันแบบว่าเป็น positive ให้มันใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วพอ จริงๆการทำงานอ่ะเรารู้สึกว่าการทำงานของจิตใจเราเองนะมันเป็นการ replacement คือการแทนที่เว้ย คือพอเรามีสิ่งดีๆอ่ะไอ้สิ่งลบๆมันลดลงเว้ย เข้าใจปะคือมันเป็นการแทนที่กันอะสมมติว่าสิ่งดีๆเราเขียนขอบคุณได้อุ๊ยเราเขียนขอบคุณน้อยมากเลยนะแอร์ก็บอกเลย
ในวันก็คือในวันแรกที่เขียนขอบคุณเนี่ยจำได้ไหมว่าเขียนว่าอะไร
ใช่ น้อยมาก น้อยมากๆเราเขียนสั้นมากๆไม่เหมือนกับการเขียนอธิบายยาวๆไอ้เรื่องความรู้สึกตัวเองอะเราเขียนแค่ว่าขอบคุณ
อืมอืม
พี่คนนี้นะ ที่คุยกับเราอย่างเราเขียนเราก็เขียนขอบคุณแอร์ด้วยนะขอบคุณเพื่อนแอร์มากเลยที่รับฟังเราแล้วให้แบบเหมือนแบบให้ข้อแนะนำเราเราเขียนแค่เนี้ยซึ่งสั้นมากถ้าเทียบกันแล้วจริงๆมันแค่3บรรทัดเอง3บรรทัด4บรรทัดเองเล็กมากๆ
อืม อืม
แล้วเราก็คิดไม่ออกเราก็เขียนว่าขอบคุณที่เรายังมีแบบ ตื่นมาเนาะเหมือนแบบว่าขอบคุณที่ยังแบบยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยคือแบบเอาแบบง่ายๆอ่ะ แต่พอทำ อย่างที่เราบอกแล้วว่าแบบเราไม่ได้แบบไม่ได้ทำเยอะเนาะ
อืม
คือพอทำไปได้สักพักนึงอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถึงบางอ้อแล้วเราเข้าใจละ
อืม
คือ ชีวิตไม่ง่ายนี่หว่า ชีวิตมันง่ายมากเลย คือมันง่ายกว่าเมื่อก่อนเขาเรียกว่ามันเบาอ่ะ มันเหมือนแบบ
อืม
พอมันมองโลกในแง่ดีใช่ปะเราก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอ่ะง่ายขึ้น ชีวิตมันก็เลยเบาขึ้นเพราะว่ามันเป็นการแทนที่อย่างที่เราบอกอ่ะคือไอ้เรื่องลบๆอ่ะมันก็จะลดลงไปของมันเองเหมือนเราลืมมันอ่ะเหมือนสมองมันโฟกัสได้ทีละอย่างมั้ง พอเหมือนแบบเราโฟกัสในทางที่มันเป็น positive แล้วมันเป็นการบ้านเราว่าฉันจะต้องเขียนขอบคุณอ่ะ มันหมายความว่าจริงๆอ่ะฉันคิด positive ไม่ออกเลยนะถ้ามันไม่ใช่การบ้านที่เราต้องเขียนอ่ะ
อืม
เราคิดมันไม่ออกเรามองมันไม่เห็นไม่เคยเห็นเลยแต่พอเรารู้ว่าเอ้ยเราต้องเขียนขอบคุณฉันจะต้องเขียนมันออกมาให้ได้วันเนี้ย
อืม
<laughs> คืออย่างน้อยฉันต้องเขียนอะไรสักอย่างนึง
อื ม
มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ มันก็เลยช่วยได้อะไรเงี้ย
อ
แต่ว่าสำคัญนะอันนี้มันช่วยทำให้เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้นะ
ืม
เพราะว่าพัฒนาการมองโลกในแง่ดีอ่ะ
อืม อืม
การเขียนขอบคุณนะ
อืม
ก็คือเป็นจุดที่ เป็นจุดก็คือที่พูดที่เราชวนบีมาคุยเพราะว่าเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก่อนที่เราจะแนะนำไปเนี่ย
อืม
บีมาแบบ ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยแบบไม่ไหวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแบบแล้วเราคุยเรื่องนี้มานานแล้วนะเรื่องพวกเนี้ยเราก็คุยเรื่องเดิมอะ
อืม
ใช่ป่ะซ้ำๆมาเดิมๆ
อืมใช
อื่ ม
จนแอร์ก็เลยแบบว่าอ่ะอยู่เอาเครื่องมือนี้ไปเพราะว่าเคยทำแล้วก็รู้วิธีการใช้งานของมันแล้วก็ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่แทนที่แต่มันเหมือนกับว่ามันขยายมันเหมือนแว่นขยายว่าจริงๆยูมีของที่ดีอยู่จ้ะยูมีของที่ทำให้คุณมีความสุขอยู่จ้ะยูมีสิ่งที่ทำให้คุณขอบคุณอยู่จ้ะยูแค่ไม่ได้นึกถึงมัน
อืม
ยูแค่ลืมมันไปได้ยังไงเนาะแบบ
อืม
ลืมมันไปได้ยังไงเหมือนคลิปที่แล้วอะที่มิ้นบอกว่าพอเราเลิกคุยกับเพื่อนอะ แบบหมายถึงว่าเลิกเอาคนอื่นมาด่าเลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านเรื่อง พอแล้วไม่คุยแล้วนะ มิ้นกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็คือนั่งถอนหญ้า มีความสุขที่ได้ถอนหญ้า งงมากฟังแบบโทรคุย
อืม
what you ชอบถอนหญ้าเหรอแบบคือค้นพบว่าตัวเองชอบถอนหญ้า
แล้วถอนหญ้ามีความสุขได้ไงพี่แอร์ถามถอนหญ้ามีความสุขได้ไง
เออ
แต่มันใช่จริงมันก็น่าถามจริงๆนะ
แล้วมินก็เลยตอบพี่แอร์บอกว่า
ถูก
ลองมีความสุขอยู่กับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวดูสิ
อืม
เลย
แล้วตอนนั้นพี่ตอบว่าอะไรวะ จำไม่ได้
หรอมันง่ายขนาดนั้นเลยหรอ
โอ้คงตอบอย่างนั้นน่ะเออใช่ไหมใช่ไหม
ใช่พี่แอร์บอกหรอมันง่ายขนาดนั้นเลยหรอเออหนูก็ไม่ได้คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเออมินก็ตอบเงี้ยหนูก็ไม่ได้คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้น แต่ถ้าเราลองมีความสุขเล็กๆสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบๆตัวเราหมาแมวต้นไม้ใบหญ้าอากาศท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเออโดยที่เราไม่ต้องคำนึงถึง เรื่องของคนอื่นเลยอะ แล้วเราจะต้องเครียดกับอะไร อะ เราต้องเครียดกับอะไร
อืม
จุดเนี้ย
กลายเป็นยากแล้วนะเครียดกับอะไรเนี่ยยากเลย
อะ จริงปะ แล้วเราต้องรู้สึกไม่ดีกับอะไรอะ
อืม
ใช่ไหม
ยากกว่ายากยากแล้วเนี่ยตอนเนี้ยใช่ไหม
จริงอ่ะใช่ไหมล่ะใช่ไหมพี่บี
อืม
แล้วต้องมาคิดอะเอ้าเออแล้วเครียดกับอะไรวะ
อืม
<laughs> คือแบบเออแม่งแค่นี้เองอ่ะจริงๆ
มันแค่นี้
แล้วแต่มิ้นท์อะไม่ได้ใช้วิธี
อ่า
เดียวกับพี่แอร์ตรงที่ว่าแบบเออเขียน
อ่าอ่า อ่า
ขอบคุณหรือเขียนระบายอะไรเงี้ยเออไม่ มิ้นจะแค่แบบลืมตาขึ้นมาแล้วแบบ มันรู้สึกเองในใจอ่ะคือแบบโอ้ ทำไมแบบ เราแบบโชคดีขนาดนี้ที่ได้มาอยู่ในครอบครัวนี้ที่ได้แบบ ไม่ต้องแบบ ตาลีตาเหลือกที่จะต้องแบบอุ้ย6 โมงแล้วตี 5แล้วต้องตื่นไปทำงานอ่ะ เราจะตื่นกี่โมงก็ได้เลยทำไมแบบ เฮ้ยเราโชคดีจังวะ คือมันรู้สึกแบบเนี้ยนึกออกปะ
อืม
แต่มิ้นท์มันรู้สึกแบบเนี้ยเมื่อไหร่มันต้องมีจุดเริ่มดิ
อืม
มันจะมีจุดช่วงที่แบบเรายังแบบเนี้ยคุยกันเรื่องปัญหาอยู่เลยคุยเรื่องผัวกันอยู่เลยว่าแบบว่าผัวนั่นนั่นนะหรือคุยเรื่องแบบ
อืม
ความยากลำบากของชีวิตอยู่นะว่าแบบช่วงหนึ่งที่แบบต้องจ่ายเงินอะต้องมีใช้เงินอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณ 3 ปีที่แล้ว
แล้วมันไปเริ่มรู้สึกว่าเราโชคดีที่ได้อยู่ตรงเนี้ยได้ยังไงวะ
อืม
คือจริงๆแล้วมันอะเริ่มรู้สึกมาตั้งแต่วันนั้นวันที่ อย่างที่บอกวันที่บอกกับพี่แอร์บอกว่าเราจะไม่คุยกันเรื่องนี้แล้วอะ
จะไม่คุยเรื่องที่แบบไม่เป็นประโยชน์กับเราอีกแล้วใช่ป่ะ
เออ ใช่ แล้วเราก็ลองมาโฟกัสกับสิ่งที่เรามีความสุขกับสิ่งรอบข้างเราคือมันก็ค่อยๆทำมาทีละน้อยละน้อย เออหัดทำไปเรื่อยแต่ก็มันก็แบบมันก็ไม่ได้ทั้งหมดมันก็มีเรื่องที่เรา
อืม
อืม
แบบว่า
อืม
หงุดหงิดหนักใจอ่ะ
อืมอืม
เออแล้วบางอย่างที่มิ้นแบบหงุดหงิดหนักใจแล้วแบบหาทางออกไม่ได้มันก็จะถามพี่แอร์ว่าแบบเฮ้ยเราทำยังไงดีวะ อายกตัวอย่างง่ายๆเรื่องผัวคือแบบคือพี่แอร์มันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือแบบหนูไม่โอเคเลยมันทำไงดีวะ พี่แอร์ก็แบบว่า ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเธอก็ลองแกล้งบ้าดูสิ
<laughs> พี่เอางั้นเหรอ
จำได้ปะ จำได้ปะจำได้ปะเธอก็ลองแกล้งบ้าดูดิทำแบบเออเอออองอองเออเออออไปตามมันอะ เออว่ะการที่เราไม่ต้องไปขัดใจเขา
อ่า
แล้วก็การที่เราไม่ต้องเอาเราไปเป็นตัวกำหนดว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นสิแบบนู้นสิ
เออ
เออคือปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็เข้าใจในธรรมชาติของเขา
อืม
แล้วก็ธรรมชาติของเราแล้วก็คือเหมือนแบบ คือเหมือนอยู่ไปทุกวันทุกวันเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะแบบว่ารู้ว่าแบบเออเขาเป็นยังไง
อืมอืมอืม
เออแล้วรู้ว่าแบบเออเขาไม่โอเคแบบไหน ยกตัวอย่างง่ายๆนะ ทำไมเธอ ถอดเสื้อผ้าแบบนี้
อืม
แม่งพูดทุกวันทำเหมือนเดิมทุกวัน เออ
อืม
แล้วพี่แอร์ก็บอกว่าเธอก็ปล่อยมันสิเธอก็ช่างมันมันอยากจะถอดแบบนั้นก็ให้มันถอดไป
อืม
แล้วหนูก็แบบว่า อ๋อเออเออจริงด้วย เพราะสุดท้ายคนที่ซักก็คือเรา
อืม
ใครที่เก็บมาซักก็เรา แล้วเราทำไมจะต้องไปพูดเพื่อต่อล้อต่อเถียงกับเขาแล้วก็ไปหงุดหงิดอารมณ์เสียโมโหแบบนี้นะพูดกี่ครั้งแล้วก็ไม่ยอมฟังเลย อันนี้คือยกตัวอย่างนะ
แต่ก่อนเป็นอย่างนี้จริงๆไว้ยบี
นึกออกปะ เออ
อืม
คือแบบ
คือแบบยกตัวอย่างแบบ
อย่างเงี้ย
แกบอกเฮ้ยแล้วทำไมเธอืจะต้องแบบเจ้ากี้เจ้าการอ่ะก็ปล่อยในเมื่อเธอต้องทำอยู่แล้วแล้วหนูก็แบบ
อ ม
เออว่ะเนี่ยคือมันคือเรื่องแค่นี้เองอะเรื่องที่แบบว่า
อืม
เข้าใจธรรมชาติ ของแต่ละคนอะ
อืม
เออก็เขาเป็นแบบนั้น
อืมอืม
สุดท้ายเราก็ต้องทำอยู่ดีแล้วมึงจะบ่นเพื่ออะไรพูดประโยคเดิมซ้ำๆซ้ำๆแล้วก็ทำให้ตัวเองหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดอารมณ์เสียแบบ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่แบบ
แล้วผัวเป็นไง ผัวก็หงุดหงิด
คิดไม่ดีอ่ะ
เออ ใช่
อ
เออ
ไหมื
ม
แค่บอกว่า
คิดไม่ดีแปลว่าอะไรพอแบบหงุดหงิดปุ๊บแล้วคิดไม่ดีแปลว่าอะไร
มันก็โมโหมันก็โมโหแบบว่าทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้คือก็ไม่ถามตัวเองเลยว่ามึงอ่ะมึงเนี่ยทำไมเป็น
อืม
<chuckles>
คนอย่างนี้
อืม
แล้วเขาเป็นของเขาแบบนั้นมาตลอดนึกออกปะแล้วจะมาให้เขาเปลี่ยนไหมเขาเปลี่ยน
อืมแต่เราพยายามที่จะไปเปลี่ยนเขาให้ ตรงตามใจเรา
ไม่แต่เขาก็ไม่เปลี่ยนนึกออกปะ
แต่เขาก็ไม่เปลี่ยน
เรา แล้วเราก็ทำวิธีการเดิมๆโดยการที่แบบว่าเก็บสิเก็บสิทำไมไม่ทำงั้นทำไมไม่
อืม
คือเขาก็ไม่เปลี่ยนเราก็ไม่เปลี่ยนเอาแล้วสุดท้ายใครเปลี่ยน มันก็ไม่มี ก็เลยคิดว่าเออก็ลองเปลี่ยนที่ตัวเรา
อ่า
เราลองไม่ต้องพูดสิ
อืม
ก็คือปล่อยเขาอยากจะทำแบบนั้น แล้วเชื่อปะ หลังจากที่เราไม่พูด
ครับ อืม
เขาไม่ทำอีกเลย
บ้า อันนี้ไม่รู้นะไม่รู้มาก่อน
ใช่
ไม่ทำอีกเลยแปลว่าอะไร
คือแบบ
ลุงนี้ไม่พูดนานแล้วดีกว่า
ก็ที่หนูบอกว่าถอดเสื้อผ้ามันต้องถอดแบบนี้อย่างนี้
<laughs>
เออ
ทำอย่างนี้อย่ากองตรงนี้อย่าวางตรงนี้อย่าขยำแบบนี้อะไรเงี้ยเออ คือแบบพี่ท็อปเขาชอบถอดเสื้อแล้วเขาจะแบบชอบม้วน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 แล้วก็ใส่อย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออเออเออ
คือแบบจะม้วนทำไม ว่าตอนซักมันก็ต้องมาขี้ขี้แบบนี้นึกออกปะ
เออ เออ
เออ
อืม
พูดเหมือนเดิม ตลอดระยะเวลาที่คบกันมา
อืม
ตั้งแต่เป็นแฟนจนแต่งงานจนแล้วก็คือทำเหมือนเดิมแล้วสุดท้ายเขาก็เป็นเหมือนเดิม
อืม
พี่แอบอกว่า เธอก็ปล่อยมันสิ
อืม
แม่พี่งงมากเลยทำไมเธอต้องว่า พี่แอก็ถามมินว่าทำไมเธอต้องว่า ก็มันขยำก็ช่างมันสิเธอก็เอาไปซักอยู่ดีใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วหนูก็ตอบคำถามพี่แอบอกว่าใช่
อืม
พี่แอบอกเออแล้วเธอจะพูดทำไม
อืม
แล้วพอมินเลิกพูดผัวก็คือยังไง
มัน
ก็คือโยนเหมือนเดิม หรือว่า
ไม่เขาก็ไม่ทำ ไม่
ทำไม
ไม่ขยุกขยุยผ้าอีกเลยนึกออกปะ
หรือว่าจริงๆที่เขาทำเขาอยากให้เราคุยกับเขามั้ง
เออ
<laughs> บอกเลยเหรอ
อยากให้ด่า
อืม
เออคือเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะพี่แอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูแบบว่า
ตลก
เออแบบมาแบบ เออว่ะ <chuckles> พูดทำไมอ่ะ พูด
แต่ตลก
อืม
ทำไม
ตลกไหมบีที่
พอ
พอเลิกพูด
พอเลิกพูดกับหยุดทำ
เขาก็เลิกทำ
งงมากอืม
เออแล้วก็แบบเออทำไมไม่ทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว แล้วก็มาย้อนถามตัวเองว่า ทำไมมึงไม่เลิกพูดตั้งนานแล้ววะ พูดทำไมในเมื่อตัวเองก็ยังต้องเป็นคนทำอยู่ เออ คือหลายๆอย่างอ่ะคือบางทีอ่ะพี่แอร์เขาใช้ชีวิตแบบเขาเรียกอะไร ในเรื่องงานในเรื่องเป้าหมายใหญ่ๆอ่ะเขาจะเป็นคนวางแผนแต่ในเรื่องรายละเอียด เล็กๆน้อยๆพี่แอร์แบบชิล
สบายสบาย
ชิลคือแบบชิล
อืม
แต่หนูอ่ะคือแบบไม่มีเป้าหมายใหญ่ๆนะแต่หนูแบบ กินข้าวเนี่ยหกตามเช็ดหยดปุ๊บเช็ดปั๊บนึกออกปะ
อย่าให้มีน้ำอยู่บนโต๊ะนะคะถ้า
อื
เออ
น้ำอ่ะ
ม
มันเย็นอ่ะ
คือแบบหยดปุ๊บเช็ดคือหนูจะเป็นอีประเภทที่แบบว่า คือไม่ได้กับสิ่งเล็กๆน้อยๆคือไม่ได้เลยแต่เรื่องใหญ่ๆไม่เคยมีแผน
อืม
อืม
ไม่เคยมีแผน แต่อีเรื่องแบบว่าทำไมไม่ล้างเท้า
อืม
ทำไม ไม่เช็ดมือตรงผ้าอันนี้ไปเช็ดมืออันนั้น คือมาจุกจิกในเรื่องที่มันไม่ควรจะจุกจิกอ่ะ
อื
เออหนูเป็นแบบนั้นแล้วพี่แอร์ก็แต่พี่แอร์เป็นคนที่ไม่จุกจิกเลยกับเรื่องพวกนี้
ม
ก็จุกจิกแต่ มันก็ไม่ก็ไม่เชิงไม่จุกจิกหรอกแต่ว่า ก็สุดท้ายแล้วก็อย่างพอมันผลลัพธ์มันสุดท้ายแล้วอยู่ก็ต้องทำอยู่ดีอ่ะมันเหมือนกับว่านึกออกใช่ไหมว่า พูดไปกูก็ต้องทำอยู่ดีอ่ะเสียเวลาพูดกับมันเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านึกออกปะ
เออ
อืม
ทุกวันเนี้ยคือแบบแฟนแบบ
อืม
คือพอฉี่ไม่ลงชักโครกมันก็จะเหม็นถูกปะเราก็
อืม
คือแบบอยากอยู่ห้อง
ก็จะเห็นปัญหานี้เห็นคนพูดเยอะ
มีปัญหาที่คนพูดเยอะใช่ปะ
ใช่ปัญหาเนี้ยเป็นหลายบ้านนะ
ไม่รู้เลยแต่เรานึกว่าเราเป็นคนเดียวแล้วเราก็แบบหงุดหงิดมากว่าทำไมเราถึงจะต้องตื่นมาแล้วแบบสภาพเจ้าหญิงอะอยากแบบว่ารู้สึกแบบอยู่ในห้องน้ำสะอาดแต่มันต้องห้องน้ำร่วมไงถูกป่ะคือถ้าเป็นห้องน้ำมันเฉยๆเราก็จะแบบ
อืม อืม
ไม่แคร์ปล่อยไว้ ปรากฏว่า
อืม
คือก็หงุดหงิดทำอะไรไม่ได้จะไล่ผัวออกจากห้องก็ทำไม่ได้อีกนึกออกว่า <laughs> คือมันทำไม่ได้แล้วอยากมีห้องใหม่ก็คือจินตนาการแล้วอยากได้ห้องใหม่ที่มีห้องน้ำ2ห้องแล้วเอาห้องน้ำไปเลย แต่มันยังทำไม่ได้ไงตอนนี้ก็เลยก็หาวิธีแก้ปัญหาเหมือนกันก็คือไปด่าเขา ก็ไม่ได้มีวันนึงเว้ยตื่นมาเว้ยตื่นเช้าแล้วแบบงงแงแล้วกางเกงขายาวเพราะว่าใส่กางเกงขายาวนอน แล้วมันไปเปียกน้ำที่พื้นปรากฏว่าน้ำนั้นมันเป็นน้ำเยี่ยว
อืมอืม
แล้วก็คือจริงๆอ่ะจะมาฉี่เพื่อจะไปนอนต่อ ชิบหายแล้วคือรู้เลยแบบเชี่ยเหม็นว่าถอดกางเกง นอนเลยแล้วแบบโอ้ แบบชีวิตเป็นแบบรู้สึกแบบแย่เลยนะแบบว่ารู้สึก ทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือแก้อย่างที่บอกคือปัญหาทุกอย่างมันไม่สามารถแก้ด้วยแบบไปซื้อห้องใหม่ในตอนนี้ได้นู่นนี่นั่นได้ก็เลยแก้ด้วยการที่ ผนวกการออกการล้างห้องน้ำไปกับชีวิตประจำวัน ไปเลยเช่น สมมติว่าตอน
มึงเยี่ยวเลอะเหรอกูก็ล้าง
มันทำอะไรได้อะมิ้นถูกไหมคือมันเหมือนกับว่า
เออ
คือมัน
อืม
เป็นเรื่องเล็กน้อยคือแทนที่เราจะไปพูดกับเขาบ่อยๆว่าอย่าเยี่ยวอย่าเยี่ยวแล้วนะแบบ ฉันตื่นมาฉันไม่สามารถ control ได้หรอกเธอ ก็คงจริงของมันกูไม่เคยมีกูก็ไม่รู้หรอกว่ามัน control ได้ไม่ได้อะคือมึง ไม่สามารถตอบได้ไงนึกออกป่ะคือจะไปเถียงว่า
อืม
ไม่รู้ทีเนี้ยมันก็เป็นมาเรื่อยๆแล้วบางทีเวลาเครียดนะคนก็จะมีกลิ่นที่มันแบบแรงอะไรเงี้ยใช่ป่ะก็เลยสุดท้ายก็คือต้องผนวก ในตารางเวลาของเราในแต่ละวันก็คือพอเราอาบน้ำเสร็จก็คือฉีดเลยล้างห้องน้ำทีเดียวแล้วก็เปิดพัดลมปล่อยให้มันแห้งก็คือจบแล้ว ปัญหานั้นก็ยังมีอยู่แต่ว่าเราผนวกการแก้ปัญหาเข้าไปในชีวิตประจำวันไปเลยเพราะห้องน้ำมันจะเปียกอยู่แล้วไงตอนอาบน้ำใช่ป่ะก็ถือว่าอ่ะกูฉีดชักโครกไปจบ
อืม
ก็มันยังไม่ได้แบบแก้ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
พอเรา
แก้ปัญหาที่ตัวเราจริงๆนะเว้ย
อ้าวใช่ไหมอ่ะ
อืม
คือ
เออ
เพราะจะบอกว่าเคยแก้ปัญหาด้วยการบอกมันไปแล้วหลายอย่างแล้วมันกลายเป็นว่ามันเหมือนของเหมือนแฟนเธออะที่แบบกูก็จะยิ่งขยำให้มันแบบ
ไม่อืม
<laughs> เอาให้มันแบบมึงกว่าที่มึงจะซักได้มึงต้องกางออกมาเนี่ยผัวเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยบีผัวเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เออ
อืม
กูก็เลยกูแก้ปัญหาตัวเองดีกว่าเนาะชีวิตเราอะ
ฟังแล้วเออกูไม่มีก็ดีเว้ย
กลับมาที่ตัวเอง
<laughs>
<laughs>
กูไม่มีปัญหา
คือใช่ คือไอตอนช่วงที่กว่าจะแบบว่าฝึกจิตฝึกใจมาเนี่ยก็คือคุยกับพี่แอร์แบบเนี้ยแบบหงุดหงิดหงุดหงิดเป็นคนที่หงุดหงิดแล้วมันก็แบบว่าเป็นอีโรคจิตเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็จะหงุดหงิดหงุดหงิดแล้วก็
อืม
บอกกับพี่แอร์พี่แอร์หัดมีความสิ่งกับความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบข้างสิผัวกลับมาก็คือหงุดหงิดหงุดหงิด เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยแบบ2 ปีมั้งหลังแต่งงานอ่ะ
การมีผัวเนี่ยเหมือนฝึกจิตได้ดีที่สุดเลยเนอะมินเนาะ
ใช่
อ
คือืเขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรส่วนหนึ่ง
ม
อืม
รูปแบบหนึ่งเนาะมิ้นก็คือความสัมพันธ์ของสามีภรรยามันก็รูปแบบหนึ่งกับเพื่อนร่วมงานมันก็อีกแบบหนึ่ง
อืมอืมอืม ใช่ กับครอบครัวก็อีกแบบหนึ่ง
แต่ ใช้กับครอบครัวก็อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเรารู้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
หัดเข้าใจธรรมชาติของคนแต่ละคนอะเออเพราะว่าคือคนทุกคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหม
เขา อืม อืม
อืม
เหมือนกันเหมือนเราก็ยังกว่าที่เราจะมาเป็นเราทุกวันเนี้ยเราก็จะแบบว่าเป็นอีหงุดหงิดมาก่อนอ่ะ
อืม
อืม ฝึกต้องอาศัยการฝึกแล้วอยากให้ทุกคนอ่ะฝึกได้ไวๆอ่ะฝึกแบบ ฝึกก่อนที่แบบว่าแกฉันจะ35อยู่แล้วอ่ะ <chuckles> ตอนเนี้ย
อืม
เออกว่าจะมาฝึกได้อ่ะกว่าจะรู้ว่า มันควรที่จะแบบเออหลายๆอย่างมันก็คือควรจะเริ่มที่จากตัวเราเนาะมากกว่าจะที่จะไปเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมอ่ะ
คืออันนี้เห็นด้วยนะเพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นดังที่เราต้องการได้หรอก
ใช่
การเปลี่ยนตัวเราเองอะคือไม่ได้เปลี่ยนแบบว่าจนแบบเราเปลี่ยนไปไม่ใช่นะแค่เราเปลี่ยน reaction เราอะ มันก็ดีขึ้นแล้ว
แต่บีเขาอยากจะบอกว่ามันเปลี่ยนได้เพราะดูดิพอมิ้นเลิกบ่นอะพอมิ้นเปลี่ยนตัวเองเลิกบ่นอะผัวก็คือไม่ทำแล้วจ้ะขยำผ้านู่นนี่นั่นตลกนี่จริงๆแล้วมันเปลี่ยนได้เรา
อืม เออนี่แปลกนะ
เชื่อว่ามันเปลี่ยนได้เพราะว่ามันเป็น
อืม
react คือเราทำอะไรออกไปอะเขาก็ได้รับความรู้สึกอย่างนั้นเขาก็อยากทำให้เราโกรธเหมือนกันก็กูก็รำคาญมึงที่มึงมาด่ากูอะกูก็จะทำให้มึง
เออ
อืม
รำคาญกูบ้างเหมือนกัน
เขาเขาก็เหมือนเขาก็ถามเราว่า
อ๋อแต่มันอาจจะเป็นแบบ เชิง negative เรา react กลับมาผลลัพธ์กลับมามันก็เลยเป็น negative
ถูกเขา
แต่
ใช่
ถึงเชื่อว่า
พอเราเปลี่ยนมาเป็นเชิง positive มันก็เลย react กลับมาเป็น
ใช่
positive
ถูกและเรื่องนี้เราจะพูดในครั้งหน้าค่ะ
อืม
ว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นประเด็นว่ายังไงแต่ว่ามันเป็นครั้งหน้าเพราะว่าครั้งเนี้ย
<chuckles> จริงจังวะ อืม
คลิปมันจะกระตุก
นั่นแหละ เออมันคลิปมันจะกระตุกนั่นแหละเดี๋ยวไปหา
โอ เค
คือถ้าสารภาพไปเลยว่าคลิปมันจะ
วิธีบอกนะคะอุ๊ยอยากรู้มาก
เก
กระตุกไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกเออ
คลิปมันจะกระตุกค่ะ ถ้าใครมีวิธีแนะนำสามารถบอกได้นะคะหรือมีคอมใหม่ๆมานำเสนอบอกได้นะคะคือตอนนี้ต้องประมาณนี้แล้วก็ขอบคุณ
เออ คือมันเขาเรียกว่าอะไรพอเราแบบไม่ได้มีงานประจำเราก็จะเป็นแม่บ้านหนึ่งอ่ะ
อืม
เออ
ก็ประมาณเนี้ยแต่ว่าดีใจที่ได้คุยอ่ะ
ใช่เป็นแม่บ้านหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าอะไรเรื่องเทคโนโลยีมันก็แบบว่า <chuckles> มันก็จะไม่เท่าทันกับคนที่เขาแบบเออทำงานได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบสไตล์แม่บ้านนิดนึง
โอเค้
ตอนนี คลิปกี่นาทีละ
ค่ะ
25แล้ว25นี่คือจังหวะกระตุกพอดีเลย
แล้วมัน กระตุกแล้วเหรอ
โอ้โห
ไม่รู้คือพี่มองมันไม่เห็นแต่ว่าเวลาปิดคลิปแล้วไปฟังอ่ะมันถึงจะรู้ไงพี่เลยแบบบอกไม่ได้ว่ามันกระตุกเมื่อไหร่
อืม
เออใช่แต่ภาพพี่แอร์กระตุกแล้วตอนเนี้ย
นึกออกปะ เออเน็ตมันไม่ดีถ้างั้นทุกคน
หรอแล้วทำไงก็ยังอยากคุยต่อเลยอ่ะ
โบกมือพร้อมกัน อยากคุยแต่ไม่ได้แล้วตอนนี้คือเกือบตีหนึ่งแล้วจ้ะทุกคนโบกมือ
โอเค
bye bye จ้ะ
จริงเหรอ
ใช่จ้ะ สนุกเกินสนุก
แล้ว
สนุก
เกินจ้ะ
อืม
เกิน
เดี๋ยวรอบหน้าบอกนะ
ดีอยากคุยกับพี่บีอีก
ดีดีดีอยากคุยอีกเดี๋ยวเรานัดกันอีกบีแล้วเดี๋ยวว่ากันว่าอยากคุยประเด็นไหนในจังหวะ moment นั้นๆเลย
ได้ เออเดี๋ยวบอกมาก่อน <chuckles> ได้เลย
ได้ได้ได้
โอเค
โอเคค่ะ
เออเพราะว่าเราไม่ต้องเตรียมประเด็นหรอกเราอ่ะเราก็คือคุยธรรมชาติคุยเรื่องจริงนี่แหละคุยในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยคือ
อืม ก็เรื่องจริงเลยแหละ
อืม
จบคลิปแล้วมิ้นขออวยพรให้พี่บีมีความสุขกับการทำงานในทุกๆวันแล้วก็มีความสุขกับตัวเองแล้วก็ ใจดีกับตัวเองให้มากๆค่ะแล้วก็
อืม
ขอบคุณ
เรียนรู้ธรรมชาติของคน
ค่ะ อันนี้ยังเป็นเวอร์ชั่นที่ beginner เลย <laughs> ต้องพัฒนาอีกเยอะแหละ
ดีค่ะเออ ค่อยๆแล้วก็แบบเออ หัดทำไปเรื่อยๆมินว่าคือสิ่งที่ดี
อืม
อืม
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะไว้เจอกันใหม่นะบ๊าย
ค่ะ
บ๊าย
บาย
บ๊ายบาย
บายค่ะ